นะ เขาแปลงเหมือนกัน แนวทางตัวนี้ก็ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ให้ตัวใหญ่ขึ้นนะ นะ ทรานซิสเตอร์ให้ตัวใหญ่ขึ้น ตระกูล ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดอะไรมั้ง ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด ไม่มีพัดลมนะ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาชมดูครับผม Power Amp ปู่ทวดครับผม นะฮะ Power Amp ปู่ทวด <laughs> ของค่าย รูยุน โอ้โห สองแท่นครับผม เหมือนกัน แต่คุณสมบัติต่างกันครับผม อันนี้สวิตช์เปิดปิดข้างบนอันนี้ เปิดเข้าครับผม เอ ซี ดี ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มาลองวัตต์หกสิบวัตต์นะฮะ ร้อยยี่สิบห้าโวลต์ แต่น้ำเสียงต่างกันครับผมตัวนี้จะออก ไปกลางๆแหลมๆนะตัวนี้ หกสิบเฮิร์ตซ์ H มันคือเฮิร์ตหรือเปล่าผมไม่รู้นะ หกสิบ H power หกสิบวัตต์ นี่ออกจะ ใส่ตู้กลางตุ่มตุ่มอยู่เหมือนกันครับผมตู้ นะฮะ เป็นรุ่นเก่าครับผม สองพัน บาท ตัวละ สองพัน บาทครับผมไม่รู้จะถูกจะแพงเพียงไรครับผม นะ หัวขับฮอนครับ ไม่รู้คุณสมบัติมันจะแต่มันก็เก่าแล้ว volume ก็ volume ยังนิ่มอยู่นะฮะขนาดเก่าๆแล้วนะฮะ volume ยังนิ่มอยู่ครับผมนะ ลื่นอยู่ฮะ พ่อเก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ฮะ <laughs> กลัว พวกแมงสาบพวก จิ้งจกเข้า นานมากแต่ volume ยังลื่นอยู่นะ แต่ไม่รู้มันจะเสียหรือเปล่านะแต่ตัวนี้ฝืดเนี่ย เก่าเก็บครับผมนะ น้ำหนักก็ โอ้พอสมควรอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังเดี๋ยว ยกด้านหลังมาดูกันครับผมว่าคุณสมบัติมัน ตัวบนนี่หกสิบนะฮะ เขียนหกสิบวัตต์ ไม่รู้จะเคิร์ดหรือเปล่าหกสิบ H หกสิบวัตต์นี้ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าวัตต์ นะ ค่ายเดียวกัน เดี๋ยวดูด้านหลังครับผมยกแป๊บหนึ่งครับ ครับนี่ด้านหลังครับผม ไม่มีอะไร มีแต่ ใส่ลำโพงครับไม่รู้ตัวนี้ หม้อแปลงลายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเจ็ดสิบโวลต์กับร้อยโวลต์ มี สิบสองโวลต์ ดี ซี สิบสองโวลต์ ฟิวสองชุดแตกแล้วครับอันหนึ่ง ผุมากเก่า ตัวเสียบ ฟิวสองชุด แตกแล้วหนึ่ง นี่เหมือนกันครับผม ฟิวสองชุด ไฟสิบสองโวลต์ ไฟสิบสองโวลต์ สิบหก สิบหกแปดสี่ <laughs> นี่ลงได้แค่สี่โอห์มครับผมนะฮะ ลงได้สี่โอห์ม ฮอนก็ สี่ปากครับ ฮอนตัวหนึ่งมันสิบหกโอห์มนี่ สิบหกโอห์มเข้าตรงนี้เลยหนึ่งฮอนหนึ่งตัว ผมก็ไม่รู้นะก่อนนะครับก็ใส่ สี่อัน สิบหกมันน่าจะทนกว่ามันไม่ได้ดังเนี่ยอะไร สิบหกเป็นของฮอนครับหนึ่งปากครับผม ฮอนหนึ่งปากมันสิบหกโอห์มนะ สองปากมันก็ เป็นแปดโอห์มครับสี่ปากมันสี่โอห์มเนี่ย ตัวนี้ผมก็ ร้อยโวลต์ไม่รู้ ใส่หม้อแปลงลายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับไม่เคยใช้ตรงนี้เลย นี่ใส่ฮอนครับผมนะ สี่ปากหนึ่งตูดได้ไหมหนึ่งตูดนั่นแหละ ตูดหนึ่งมันมีสี่ฮอนสี่ สี่ปาก ถ้าเราตูดละปากก็สี่อันนะฮะ ตัวนี้เหมือนกันครับผม หกสิบหกเหมือนกันสิบหกแปดสี่ ด้านหลังเหมือนกันครับแต่คุณสมบัติต่างกัน ข้างบนหกสิบข้างล่างร้อยยี่สิบห้าครับผมแล้วผมเปิดด้านในดูครับผม แป๊บหนึ่งครับผมแชบก่อนเลยครับผม ครับเปิดแล้วครับผม ไทแทน หกสิบวัตต์ครับโอ้ รุ่นเก่ามากจริงๆครับผมนะ หาประโยชน์แทบจะไม่ได้แล้วครับผม มีจานบินสองคู่ครับ จานบินสองคู่ ถังน้ำสองถัง ถังน้ำสองถัง แทบจะไม่มี สิ่งที่จะทำเป็นประโยชน์ได้เลยครับ <laughs> มันเป็นรุ่นเก่ามาก สองคู่ครับฝั่งละคู่นี่ ฝั่งละคู่สองคู่นั่นแหละน่าจะเป็น มันเป็นโมโนนะ สองคู่ นี่หนึ่งคู่ นี่หนึ่งคู่ นะ ระบบก็เป็นแบบเขาวงกตนะ โมไล หนึ่ง อาศัยพลังขับจากหม้อแปลงด้วยครับผม เป็นรุ่นเก่าจริงๆนะ แทบจะหาประโยชน์ไม่ได้เลย นี่หกสิบครับผมรุ่นหกสิบวัตต์นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะฮะด้านในให้ดูครับผมแป๊บหนึ่งครับแชปเลยครับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ ตัวนี้ โอ้ซิงก็ดูดีครับตัวนี้ครับผมนะ เป็นทรานซิสเตอร์ เบอร์เล็กนะ เบอร์เล็ก สี่คู่ นะทรานซิสเตอร์เล็กหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่หนึ่ง สองสามสี่ ตัวนี้ขาหลุดแล้วนี่ เปิดไม่ได้นะนี่ปั้วเลยนะนี่ตัวนี้ขาหลุดแล้ว ตัวเล็ก สี่คู่ฝั่งนี้ สี่คู่ก็ถือว่าแรงกว่าตัวหกสิบวัตต์ครับผม แต่มันเป็นทรานซิสเตอร์เล็ก ก็ถือว่าโมได้อยู่ครับผมนะฮะ ให้มัน แรงขึ้นหน่อยนึงก่อนใส่ตัวใหญ่ เบอร์ใหญ่ขึ้น นะ เบอร์ใหญ่ขึ้น เตือนหลุด หม้อแปลงก็เหมือนกันครับผมนะ หม้อแปลงเหมือนกัน แนวทางตัวนี้ก็ เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ให้ตัวใหญ่ขึ้นนะ นะ ทรานซิสเตอร์ให้ตัวใหญ่ขึ้น ตระกูล ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดอะไรมั้ง ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด ไม่มีพัดลมนะ <laughs> ไดโอด ขับพาตัวน้อยนี่ คู่หนึ่ง เนี่ย ขับพาหนึ่งคู่ แต่เขาก็ทำเอาเงิน โอ้สุดยอดนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็ น่าจะเกียร์ไม่รู้นะ <laughs> จะผูแล้ว จนชำรุดตรงนี้นะนี่ เปิดไม่ได้แล้วเนี่ยเปิดปั้วเลย ควันขึ้นเลยเพราะว่า จนรุด ประมาณนี้นะครับผม Power Amp ผู้โสม เก่าแก่ ของค่าย ลุยน ของค่ายลุยนโอ้โหมันโดดทนมาก <laughs> ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับผม เอามาให้ชมครับผมใช้กับสำหรับฮอนครับผมสี่ปาก ครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม